สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถนะคะ เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปรับประทานอาหารจีนนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อว่าภัตตาคารเจียทงเฮงนะคะ เราคิดว่าต้องมีคนรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาเป็นร้านอาหารจีนสไตล์แต้จิ๋วนะคะ ซึ่งอยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปีนะคะ เริ่มจากร้านอาหารเล็กๆย่านนวรัตน์นะคะ จนสร้างฐานะขึ้นมาเป็นภัตตาคารอาหารจีนเลื่องชื่อได้อย่างทุกวันนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆตามเรามานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงภัตตาคารเจียทงเฮงสาขาศรีดอนชัยแล้วนะคะ เอ่อ ลานจอดรถเขาก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ ทีนี้ก็ตามเรามาข้างในเลยนะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ เพื่อ เอ่อ สร้างความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ อะค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าไปด้านในกันนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะพบกับบรรยากาศแบบภัตตาคารอาหารจีนนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีทั้ง Open Air นะคะ แล้วก็ เอ่อ ห้องปรับอากาศให้ลูกค้าได้เลือกตามความพอใจนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ ก็จะมีห้องรับรองให้เราเลือกนะคะ แต่ของตัวเราเองนี่เราโทรจองห้องไว้เรียบร้อยนะคะ เราเลือกเป็นห้องส่วนตัวนะคะ เพราะว่าพอดีพวกเราเป็นสาวขาเมาส์นะคะ เราก็จะแบบเมาส์กันตลอดเวลานะคะ มันจะได้ไม่ไปสร้างความ เอ่อ รบกวนหรือว่า เอ่อ ให้คนอื่นเขาต้องรำคาญใจนะคะ และตอนนี้พวกเราก็กำลังเลือกดูเมนูอาหารกันอยู่นะคะ เมนูอาหารของที่นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เออ ลืมบอกไปนิดนึงค่ะว่าภัตตาคารที่นี่นะคะ เขาอร่อยจนได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ โอ้ อย่างนี้เราต้องแบบ อืม รีบเลือกเลือกอาหารเลยค่ะ ความตั้งใจของเพื่อนๆนะคะ ตั้งใจว่าวันนี้เราจะมาทานกุ้งมังกรผัดผงกะหรี่กันนะคะ ต้องกุ้งมังกรด้วยนะคะ ถ้าไม่มังกรนี่แบบทานไม่ได้นะ เราว่าสงสัยนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราจะสั่งเมนูนี้ไปนะคะ เพื่อนๆต้องชอบใจแน่ๆเลย นี่อาหารที่สั่งไปก็มารออยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ แต่ยังขาดเมนูเด็ดค่ะ นั่นก็คือกุ้งมังกรค่ะ ก็คือรอกันไปนะจ๊ะ ส่วนตัวเราแล้วนะคะ เราชอบผัดปวยเล้งค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเมนูที่เรียบง่ายแบบนี้นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่ารสชาติเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าจะออกรสชาติเค็มนิดๆ แล้วก็มีน้ำซอสขลุกขลิกค่ะ โอ้โห ฟินจริงๆค่ะ ดูๆค่ะ ตอนนี้ก็แอบชำเลืองมองอาหารกันอยู่นะคะ แล้วก็ทานก่อนไม่ได้ด้วยนะคะ ต้องรอกุ้งมังกรค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะ ที่ไม่ใช่รอนี่เพราะอะไรค่ะ คือเราจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ มาแล้วค่ะ น่าทานไหม โอ้โห กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เนื้อสมอยากไหมนะเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกเธอจะชอบกันไหม หึ โห ถึงกับต้องฮึกันเลยนะคะ ก็เป็นว่านะคะ ประเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนถ่ายรูปนะคะ เพื่อดูว่าอาหารที่เราจะรับประทานในวันนี้นะคะ หน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ ก็เอ่อซูมหน่อยจ้า ซูมสวยๆนะคะ โอเคค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าเอ่ออาหารที่เราสั่งมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนที่จะถ่าย เอ่อก่อนที่จะทานนะคะ เราก็จะถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าฉันจะหม่ำๆแกแล้วนะ ก็สงสารมันเหมือนกันอยู่นะคะ อุตส่าห์โตมาได้ปานนี้ก็จะมาให้เรากินซะละนะคะ ก็หลังจากที่เรารับประทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตามด้วยไอศครีมนะคะ ซึ่งเป็นไอศครีมสูตรเด็ดของร้านที่นี่เลยนะคะ ก็จะมีไอศครีมทุเรียนนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อทุเรียนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีไอศครีมนมฮอกไกโดนะคะ แล้วก็บานอฟฟี่นะคะ ซึ่งล้วนแต่ว่าเป็นความรังสรรค์ของเจี่ยท้งเฮงที่ทำมาให้เรารับประทานกันนะคะ ก็จะทิ้งภาพนิ่งที่เราถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะ ที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ